สำหรับช่วงสาระดีๆในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงพืชใกล้ๆตัวเราไม่แน่นะ
พืชเหรอมันเป็นพืชชนิดหนึ่งใช่ไหมเออใช่ใช่
ถือเป็นพืชนะ ถือเป็นพืชนะคะไม่แน่ในบ้านคุณผู้ชมอาจจะมีก็ได้ เรากำลังจะพูดถึงว่านหางจระเข้กัน เอ๊ะจำได้ว่าว่านหางจระเข้เนี่ย
อืม
เด็กๆเราก็จะ บางทีวิ่งเล่นก็จะแบบมีสิ่งที่ดูแหลมๆแข็งๆคืออะไรตลกจังเลย แล้ววันหนึ่งวันดีคืนดีบอกว่ามีแผลเกิดขึ้น คุณแม่ก็แบบเอาว่านหางจระเข้ทาสิ แช่เย็นฝานบางๆยังไงสักอย่างอะค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็Amazing มากเลยอะเอ้ยทำไมมันเย็นๆมีวุ้นมีเมือกเคลือบ นั่นเป็น เขาเรียกว่าเป็นการรู้จักว่านหางจระเข้ครั้งแรกๆของเอนะคะ
อืม
พอเริ่มโตขึ้นเวลาเราไปออกแดดอะไรเขาจะต้องทานเหมือนแบบ after sun เขาจะมี ส่วนผสมของอะโลเวราและว่านหางจระเข้กัน
อืม
ถ้าพูดถึงสรรพคุณทางยาของว่านหางจระเข้นะคะ วุ้นหรือว่าน้ำเมือกของว่านหางจระเข้เนี่ยสามารถรักษาแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลเรื้อรัง และแผลในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีเลย เพราะว่า วุ้นใบมีสรรพคุณรักษาแผลต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็แถมยังช่วยสมานแผลได้อย่างดีอีกด้วยนะคะ ว่านหางจระเข้เนี่ยจะเป็นพืชที่มีประโยชน์มาก อยู่ในกลุ่มตะบองเพชรเขตร้อนนะคะ แก้ปวดศีรษะเนี่ยก็สามารถที่จะนำว่านหางจระเข้เนี่ยมาตัดให้เป็นแว่นบางๆ เอาปูนแดงทาที่วุ้นนะคะ แล้วก็ปิดที่ขมับจะทำให้เย็นแล้วก็หายปวดด้วยได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ ก็สามารถใช้เมือกจากว่านหางจระเข้เนี่ยไปรักษาแผลไฟลวกขนาดรุนแรงที่สุดได้เลยนะคะ โดยทาน้ำเมือกที่แผลให้เปียกอยู่เสมอ แผลจะหายรวดเร็วมากอาการปวดแผลหรือว่าการเกิดแผลเป็นจะมีน้อยมาก หรือว่าไม่มีเลยนะคะ ผิวไหม้เพราะว่าถูกแดดเผาเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย ก็คือสามารถให้ใช้วุ้นของว่านหางจระเข้เนี่ยทาบ่อยๆ ก็สามารถช่วยลดอาการปวดแสบปวดร้อน ผิวตึง และลดจำนวนผิวที่ลอกได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับนอกจากลดรอยแผลเป็นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ยังมีอีกอันนะครับคุณผู้ชมครับลำไส้ เขาเรียกว่ากระเพาะลำไส้อักเสบครับคุณผู้ชมอันนี้แปลกมากนะ
อืมค่ะ
รับประทานวุ้น หางจระเข้คุณผู้ชมอาจจะไปเจอตามห้างสรรพสินค้าหรือตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆที่ก็เป็นวุ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วเขียนว่าว่านหางจระเข้เป็นวุ้นแบบนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ 1-2 ช้อนโต๊ะวันละหลายๆครั้งนะครับใช้ได้ผลในรายที่ลำไส้ใหญ่อักเสบหรืออวัยวะอื่นๆที่เกี่ยวกับ ทางเดินอาหารครับคุณผู้ชมโหเรียกว่า Amazing มากๆนะครับ
อืมใช่ค่ะ
ต่อไปนะครับป้องกันการติดเชื้อใช้วุ้นหางจระเข้นะครับทาแผลรักษาแผลติดเชื้อได้ทำให้แผลดีขึ้นภายใน12ชั่วโมงโอ้
อืม
แหลมมากแหลมมาก
สรรพคุณมากมาย
แล้วก็ผื่นคันที่เกิดจากการแพ้สารต่างๆนะครับคุณผู้ชม เนื่องจากวุ้นหางจระเข้เนี่ยจะมีฤทธิ์ระงับปวดจึงช่วยลดอาการคันได้นะครับแล้วก็ยังช่วยให้ผื่นคันหายเร็วใช้วุ้นหางจระเข้กินวันละ1 ถึง 2 ครั้งครั้งละ1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะนะครับคุณผู้ชมช้อนโต๊ะนี่ช้อนใหญ่ๆหน่อย ทาควบคู่กันไปนะครับทาควบคู่กันไปว่านหางจระเข้เป็นยา เขาเรียกยาฝาดสมานอันนี้ยังไงนะว่ายาฝาดสมานนี่ก็แปลกเหมือนกันนะอาจทำให้ผิวแห้งได้จึงควรผสมน้ำมันทาผิวหรือน้ำมันอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยครับคุณผู้ชม
อืม แค่เริ่มต้นนี่ก็สรรพคุณมากมายเลยนะคะตัววุ้นเนี่ยแหละเป็นคีย์หลักเลยนะคะ
โอ้เยอะมากเยอะมาก
หรือคุณผู้ชมที่เป็นรอยแผลเป็นว่านหางจระเข้เอามาทาถูบ่อยๆเช้าเย็นก็สามารถลบรอยแผลเป็นได้ด้วยนะคะ หรือสำหรับคุณผู้ชมที่ตั้งครรภ์สามารถนำมาทาได้ตั้งแต่ขณะตั้งครรภ์เลยนะคะ แก้เขาเรียกว่าอะไรป้องกันการแตกลายของท้องลาย
ท้องลาย อ้าวจริงเหรอ
ใช่ทาตั้งแต่ก่อนที่จะตั้งแต่ช่วงที่เริ่มตั้งครรภ์ท้องยังไม่แตกลายยังไม่ขยายมาก
ยังไม่เริ่มขยายใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าแม้หลังคลอดแล้วก็ควรใช้ทาต่อเพื่อช่วยให้ผิวท้องนะคะกลับคืนสู่สภาพปกติคนที่เคยใช้ยืนยันว่าได้ผลดีมากเลย
โอ้แหลมเลย
นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดขอดเส้นเลือดดำขอดที่ขานะคะให้ใช้วุ้นว่านหางจระเข้นะคะทาที่บริเวณเส้นเลือดดำขอดและมีบางคนก็บอกเหมือนกันว่าใช้แล้วได้ผลดีมากๆเหมือนกัน
และสุดท้ายนะครับ ปวดข้อครับคุณผู้ชมเราเป็นโรคปวดข้อปวดอะไรนี่ส่วนมากจะเกิดกับผู้ใหญ่นะ ทานวุ้นว่านหางจระเข้เข้าไปครับผมรับรองครับว่าอาการจะดีขึ้นแน่นอนครับโอ้อันนี้ Amazing มากนะหลายอย่างเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ ว่านหางจระเข้ที่จริงๆแล้วมีสรรพคุณทางยาค่อนข้างหลากหลายเลยเพราะว่าวุ้นในใบว่านหางจระเข้เนี่ยมีสารเคมีอยู่หลายต่อหลายชนิดเลยซึ่งแต่ละชนิดก็มีสรรพคุณที่แตกต่างกันไป
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๊ะว่าเป็นการดีมากๆเลยถ้าคุณผู้ชมที่บ้านไม่มีว่านหางจระเข้ไปหามาปลูกเพราะว่าเป็นพืชที่ปลูกไม่ยาก
ใช่
แล้วก็อยู่ทนไม่ได้ตายง่ายๆด้วยถึงเวลาเรา มีแผลไฟไหม้หรืออะไรเจ็บปวดอะไรทีก็แค่ไปหั่นมาแล้วก็มาแช่ตู้เย็นเอาไว้
ครับ
นะคะพอที่มันเริ่มเย็นแล้วเราก็ฝานเปลือกออกนำวุ้นมาสมานแผลหรือจริงๆอย่างที่เอ๊เคยทำคือพอคุณแม่หั่นมาปุ๊บนี่คือเอาทั้งต้นนี่แหละมาถูๆอยู่ที่แผลเราเลยพอเราคิดว่า มันเริ่มถูนานแล้ววุ้นเริ่มแบบเปื่อยๆแล้วแล้วก็ฝานออกอีกชั้นหนึ่งเพราะมันก็มีวุ้นอยู่ในทุกๆชั้นเลยสะดวกมากๆเลย
ทั้งทาทั้งถูทั้งทาน
ใช่ค่ะใช่
โอ้
เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งพืชอีกหนึ่งชนิดที่มีสรรพคุณทางยาสูงมากๆเลย
ครับ
และสาระดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้นำไปใช้ประโยชน์กันไม่มากก็น้อยนะคะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งเสียงเพลงไปสำราญกันต่อดีกว่ามีเพลงเพราะๆจากคุณชรินทร์นันทนาครมาฝากกันกับเพลงที่มีชื่อว่าผู้ชนะ10ทิศค่ะ
ต่อด้วยคุณกุ้งกิติคุณเชียนสงนะครับน้ำตาแสงใต้ครับ